ครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกพลังบวก คิดฮอดเด้อ ผู้ใดขึ้นฮอดแม่นกน้อย แฟนเพลงขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณบ้านฮัก แม่นกน้อยอุไรพร เช้านี้แผ่วมาก แผ่ว หน้ายังบ่ได้ล้างแต่เมื่อคืนค่ะ กลับมาจากมุกดาหาร คอนเสิร์ต อ่า กอดใจให้หลาแน่ของพลังบวกเป็ดน้อย เช้านี้เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมาก เมื่อคืนเนี่ยเป็นมือเป็นมือที่อยู่ในเอ่อหน้าหนาวนี่หนาวที่สุดหนาวแห้งหนาวแห้งหนาวแห้ง หนาวแล้วก็ปวดหัว หนาวแล้วก็ปวดหัว หน้ายังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ลูก หน้ายังไม่ได้ล้าง หน้ายังไม่ได้ล้าง ลงจากเวที อ่า บัดนี้ก็พากันพักเอาแห้งก่อนพี่เอขับรถเนาะพี่เอแต่งหน้านี่พี่เอน้อยอ่ะ หลังจากเสร็จภารกิจคอนเสิร์ตกอดใจให้ลาแน่ ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณกำลังใจให้แม่นกน้อยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องคำลา บ้านหักน้องคำลา อยากบอกว่า ด้วยหน้าที่การงานจิตวิญญาณของของนักแสดง ความรับผิดชอบของแม่ ความรับผิดชอบของแม่ ก็ต้องให้แล้วให้เสร็จ เอิ้นว่าภารกิจ ภารกิจนี้ของแม่นกน้อย งานนี้ของแม่นกน้อยที่เจ้าภาพ เพิ่นจ้างบ้านฮักของน้องคำหลา เพิ่นจ้างเสียงอีสานแล้วก็รับเชิญน้องมาขึ้นเวทีเสียงอีสาน เดินทางถึงบ้านแล้วอย่างปลอดภัยค่ะแม่นกน้อย แม่นกน้อย จากมุกดาหาร พี่เอขับรถ พี่เอน้อยขับรถให้นั่ง แล้วก็ติดสาก อยากบอก เอฟ ซี อยากบอกแฟนเพลง อยากบอกลูกๆว่า เป็นเช้าที่ล้า ล้ามาก แต่ก็อยากมาเติมพลัง มาเติมพลังให้ลูกๆ แล้วขอพลังจากลูกๆค่ะ หนาว ผ้าห่มทอได้ผืนเอาบ่อยู่ หัวก็หนาวขึ้นมือหนึ่งมือเดียวถามแฟนเพลงแล้ว หัวตะหนาวนี่ละแม่นกหนาวมือเจ้ามาเล่นว่าซั่นทุกคนไม่ว่าชาติไหน ต้องมีที่ยืนในสังคมไทยอย่างเท่าเทียมกันครับ เอฟ ซี พลังบวก เอฟ ซี พลังบวกแม่ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ โดยความเป็นแม่นกน้อยกับประสบการณ์ ต่อสู้มาอันยาวนาน ชีวิตไม่ใช่สูตรสำเร็จหรอกลูก ชีวิตบ่เป็นสูตรสำเร็จ สูตรสำเร็จก็คือ กัลยาณมิตรที่ดี จริงใจให้กันมีความจริงใจฮักกันค่ะลูก แล้วก็ขอบคุณไปฮอด แม่แม่วิไลพร เอฟ ซี แฟนเพลงพลังบวกบ้านฮักแม่ฮักของน้องคำลา ค่ะเพิ่นก็มอบมาลัยออนไลน์มาให้แม่นกน้อย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดความรักคือเป็นสิ่งที่ งดงามบ่แม่นสู้กันเอาเป็นเอาตายเอาให้ตายไปข้างนึงเลยนี่บ่แม่นเด้ค่ะลูกค่ะผลงานสุดยอดครับเบิ่งยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ค่ะก็อาจจะมีคอนเสิร์ตรอบต่อไป ที่สิได้เตรียมงานงานโชว์ ใหญ่ซึ่งสิได้เตรียมงานอันนี้ก็ เป็นคอนเสิร์ตเรียกว่า น้ำจิ้มก็ได้เนาะยังไม่ได้ล้างหน้าตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย เนี่ยอยากบอกเล่าชีวิตศิลปินชีวิตหมอลำ ว่า มันบ่ได้สวยงาม คือหมู่เฮาคิดเด้อลูก ความล้า ลงจากเวทีล้มหัวลง นอก อากาศหนาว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 แม่ยายนกปวดตาปวดเบ้าตาปวดหัว เว้ากันกับลูกว่า แม่สิม่มหนาวบ่วะ แม่สิม่มหนาวบ่ลูกว่าซั่น เอาจริงๆอ่ะ ก็เลยมาบอกเราความรู้สึกสู่กันฟังค่ะลูกบอกเรา กำนันพลังบวกสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกคน เป็นคอนเสิร์ตที่ ประทับใจมากประทับใจพลังบวก ของหมู่เฮาของน้องของน้อง แล้วก็ได้บอก แฟนเพลง ของเป็ดน้อย เอฟ ซี ของเป็ดน้อยว่าเพิ่นถามแม่นก มาจากฝั่งสปป.ลาว แม่นกน้อย หมู่ข่อยน่ะเข้าใจว่าหมอลำเสียงอีสานน่ะยุบวงแล้วบ่มีวงเพิ่นว่า นี่คันบ่มีคอนเสิร์ตนี่เกิดขึ้นบ่ฮู้เลยว่าเจ้ายังเฮ็ดวงอยู่ คิดว่าพ่อใหญ่หลอดตายแล้วเจ้าก็ยุบวง ค่ะ ก็ต้องขอบคุณคอนเสิร์ตนี่กอดใจให้หลาแน่ ส่งต่อไปทั่วโลก ว่าแม่นกน้อย ยังบ่ยุบวงหมอลำเสียงอีสานยังบ่ยุบวงค่ะยังบ่ยุบวง ทักทายกัน หมู่เฮาทักทายกันแล้วก็กอดกัน กอดใจกันกอดกันให้แน่นๆอย่าปล่อยมือกันอยากให้แฟนเพลง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เป็ดน้อยนี่ก็บ่แม่นว่าไปเบิ่งตั้งแต่ยามนางนางเป็ดน้อยขึ้นเวทีเสียงอีสานอยากให้มาแสดงพลังบวกอยู่หน้าฮ้าน เอฟ ซี หมอลำทุกคณะนี่อยากให้ฮักกันไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจให้กันนะลูกยายนกน้อยบอกเลยว่ายายนกน้อยฮักสุคนฮักสุคนคันผู้ใดสร้างสร้างยายนกน้อยอ่ะก็ต่างคนต่างอยู่นะอย่ามาตอแยเขานะอย่ามาตอแยอย่ามาด่าแม่อย่าเขามาด่าบ่เป็นว่าต้องการว่าคันคนย่องบ่เจ้าจังพอใจเจ้าจังเสียเขาว่าไม่ไม่ได้หมายความแบบนั้นคอมเมนต์ได้แต่ไม่ใช่คอมเมนต์ด้วยรอสะใจรอเหยียบไม่เอาลูกไม่เอาบ่เอาข่อยบ่เอาเจ้าเจ้าบ่ยังบ่เอาข่อยอ่ะข่อยก็บ่เอาเจ้าพร้อมอืมแม่นกกะสิกะสิให้ความฮักลูกๆฮักลูกฮักสุคนค่ะ เอฟ ซี คำลาขอบคุณแม่นกครับดูอยู่เกาหลีแล้วว่าด้วยอันเนี้ยแม่แม่เล่าเรื่องนางนางคำลานี่เนาะแม่เว้าฮอดเพิ่นนี่ผู้ลางคนสิมันใส่บ่มีผู้มันใส่แม่บ่แม่เว้าฮอดหยังป๊าด เอฟ ซี เขาเจ้าบ้านฮักเขาเจ้าคือฮักแบบว่าฮักแบบอวยฮักแบบขอโทษเด้อลูกน้องฮ้องเพลงบางเพลงอ่ะแม่ก็ก็อ่าเอาไว้ในใจเนาะเอาไว้ในใจแม่ว่าเออเพลงนี้สิสิให้น้องเรียนรู้ใหม่สิบอกน้องจังใดน้องจังสิแข็งแรงเช่นเดียวกันบ่ได้หมายความว่าโฟกัสไปตั้งแต่ที่อ่าน้องน้องคำลาน้องเฟิร์นลูกสาวข่อยเนี่ยอยู่ในครอบครัวเสียงอีสานกำลังมีเพลงสิเข้าห้องอัดเนี่ยจะปล่อยซิงเกิลใหม่เนี่ยกับน้องชมพู่ร้องเพลงบ่เคยถือคีย์ร้องเพลงบ่ถือคีย์นางข้าวจี่นี่คือกันเนี่ยข้าวจี่อยู่นำเฮาจักปีวะนางเอออยู่เสียงอีสานสามปีแล้วข้าวจี่ก็ร้องเพลงบ่ถือคีย์แล้วทำไมยังได้ร้องเพลงอยู่คันคันพ่อหลอดอยู่พ่อหลอดบ่ให้จับไมค์แม่บอกแต่จากประสบการณ์ของแม่นกน้อยแม่นกน้อยสิย้อนกลับไปที่สาวจันสีอมยิ้มแม่จักรจันทร์ร้องเพลงบ่เคยถือคีย์ลำบ่ถือคีย์ยายนกผิดกันกับยายแหลมบ้านนี้ผู้ใดฟังแม่แม่เว้าไปเรื่อยๆสัพเพเหระผู้ใดฟังยายแหลมว่าอย่าให้มันร้องบ่ให้อีเย็นร้องคันเจ้าให้อีเย็นร้องคันอีเย็นลำผมสิลงอยากได้นักร้องหมอลำเสียงดีปะกว่านี้ผมสิเป็นผู้หาผู้ใดก็อยากอยู่เสียงอีสานยายแหลมว่าผมสิหาผมสิปั้นผมสิสอนทำนองลำให้เอง แม่ก็เลยว่า บ่ข่อยสิให้อีเย็นลำ คันเฮาบ่ปั้นเอา เฮาสิได้หมอลำติยายแหลมเฮาสิได้นักร้องประจำวงเฮาบ่ อันนี้ลูกเฮาเลี้ยงมาแต่น้อยคันเฮาไปถอดมาแต่ทางอื่น เขาสิฮักเฮาบ่ นี่เฮาฮักเฮาให้โอกาสลูก แม่เว้าแม่ชี้แจงอยู่เนี่ย แม่หมายความว่า บ้านเสียงอีสาน อาณาเขตอาณาจักรนี้ คือป่าศิลปิน ทั่วที่มาลงมาด่านางคำหลาเนี่ย คันสีดาน้องเฟิร์น ก็ต้องถืกด่า นางข้าวจีก็ถืกด่าแม่เว้าอยู่เดียวนี้บ่ได้หมายความว่าบ่มีทั่วลงแม่เด้ ให้มันเศร้าร้อง อันอีข้าวจีนั่น แต่แม่ก็ยังให้ลูกแม่ ร้องออกหน้าเวทีเพื่อ เก็บประสบการณ์ มุมดีของเพิ่นก็หลาย บาดนี้บ่แม่นว่ามีตั้งแต่มุมเสียงไหลเด้ลูก จิตวิญญาณของนักแสดงน่ะยามเพิ่นออกไปหน้าฮ้าน ยามเพิ่นออกไปหน้าเวที นางข้าวจีนี่โอ้ย inner ต่างๆเนาะ เพิ่นออกไปหมดแล้วจิตวิญญาณของเพิ่นน่ะ เพิ่นออกไปเบิดเพิ่นอยาก เพิ่นอยากยืนอยู่เทิงเวที อยากเป็นศิลปิน ใช่พี่กวางและข้าวจี่ก็สวยหุ่นดี ข้าวจี่นี่สวยหุ่นดี อันนี้คือหนึ่ง body เธอต่างๆแล้วเต็มกับงานเต็มที่กับงาน เว้าด้วย น้องเฟิร์น แม่เองเพิ่นร้องเพลงขึ้นยามใดอุ้ย ถอดไหมวะ ควรถอดนะ ควรสอนให้น้องแข็งแรงกว่านี้นะแต่แม่จะแต่แล้วนะ บ้านฮักน้องเฟิร์น ทุกคนก็อวยบ่เมื่อนตาคือกัน อวยกันแบบไม่ลืมหูลืมตานะไม่ใช่แม่อวยนะเนี่ย เสียงดีแก้วเสียงดีแต่แต่ยังยังขาดประสบการณ์ไงลูกที่รักเนี่ยเฮาก็ต้องให้โอกาสน้อง กว่าจะมา สี่สิบแปดปีเหมือนยายนกอะกับสี่สิบแปดวันเฮาต้องให้โอกาสน้อง ให้โอกาสลูกๆแล้วตอนเนี้ยศิลปินมาสมัครใหม่หลายหลายร้องขึ้นมาแบบเสียงเหลือเสียงเสียงไหลเสียงลวง ชั่วโมงบินยังน้อยแมนค่ะพี่ปารมีตั้งแต่พี่ปารมีร้องเพลงให้ยายนกฟังยายนกยังอยากหัว กะสอนพี่ปารมีคือกัน ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันเรื่องอะไรของยายนกอ่ะพี่ปารมีก็ไม่ได้อยู่ในในครอบครัวเสียงอีสานสักหน่อยอันนี้แม่ขอขอเอ่ยชื่อนางเด้อแต่ถ้าพี่ปารมีได้ไปเฮ็ดงานไปประจำที่วงอื่นหรือเป็นหัวหน้าวงต่างๆพี่ปารมีก็สิมีความทรงจำดีๆว่า <laughs> เออเนาะยายนกอ่ะไม่รู้กูเป็นใครอ่ะทำไมต้องมาพร่ำสอนย่ำได้ไปอยู่ไกลว่า นางว่างเสียงจังสีนางฮ้องแบบนี้เสียงนิ่งๆแบบนี้เด้อนางเด้อเอาลมขึ้นมาจากท้องเด้อนางอย่าร้องอยู่ริมฝีปากเด้อนางเนี่ยเป็นวิทยาทานให้นางละนางก็ไม่ได้มาจ้างฉันสักหน่อยแล้วนางก็บ่ได้บอกว่าสอนข่อยในแม่ข่อยข่อยเสนอหน้าเองข่อยเสนอหน้าเองข่อยผิดกระบูนหูข่อยยังจะลองขึ้นเนี่ยโดยความเป็นแม่ไงเป็นแม่นกน้อยย่าม เอฟ ซี เพิ่นเขามาเม่นอยู่ใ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 นไหลในเม่นอ่าศิลปินเสียงอีสานเสียงดีทุกคนเลยเสียงดีมากเสียงดีทุกคนเลยเสียงไม่ไหลข่อยอยากหัวอยากหัวตัวแม่อยากหัวคอมเมนต์ได้ตามความเป็นจริงแหละ